New CHR Born Unique.
ผมอะกลัวเชฟกลับไปหวั่นไหวกับไอ้ชองนั่นอีกจังเลยอะ
ก็ให้มันได้เรียนรู้ดิ ถึงพวกเราจะกังวลแทนมันไปอ่ะ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรปะวะ
มันไม่ได้รักเชฟหรอกแม่งรักตัวเอง
ก็ถ้ามันเลือกที่จะกลับไปคบ สิ่งที่เราทำได้ ก็แค่ยอมรับการตัดสินใจของมันปะวะ
ทั้งที่รู้ว่าการตัดสินใจนะมันผิดเหรอครับ
ความรักมันก็งี้แหละ
เหมือนที่คนเขาบอกกันใช่ไหม ว่าความรักทำให้คนตาบอด
พวกที่ตาบอดเพราะความรักอ่ะ เขาเรียกว่าหลง แต่ความรักจริงๆทำให้ใครตาบอดไม่ได้หรอก
เดี๋ยวนี้ลุงแม่งพูดจาเท่ว่ะ
เดี๋ยวพ่อมึงอยู่ไปนานๆน่ะ ความหล่อความเท่ความฉลาดของกู มันก็จะยิ่งฉายแสงมากขึ้นเรื่อยๆเว้ย
ทุกคนคะหนูพาเพื่อนกับคุณครูที่โรงเรียนมากินเค้กค่ะ
หนูน้อยทำไมไม่บอกว่าจะมาล่ะครับ
พอดีแม่ของมีนาเขาติดงานนะคะเลยอยู่เป็นเพื่อน นี่มีนาเพื่อนสนิทหนูไงคะ กับเมษาน้องสาวของมีนาค่ะ
ยินดีต้อนรับนะครับ นี่ครับเมนูครับ วันนี้คุณครูอิมเอมคนสวยมาด้วยเนี่ยไม่ทราบว่ามาดูแลลูกศิษย์หรือว่าตั้งใจมาที่ร้านครับ
อ๋อก็มาทั้งสองอย่างอะค่ะ
อ๋อไม่ได้ตั้งใจมาหาผมเหรอครับ
สเปรย์แอลกอฮอล์ครับคุณครูเอาไว้ฉีดฆ่าเชื้อโรคนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
หรือจะเอาฉีดไล่ลุงหื่นๆก็ได้นะครับ แบบนี้เลยครับ
เอ้ย กระทิง เปียกแล้วนะ
นี่คุณปุณเป็นเจ้าของร้านจริงหรือเปล่าครับ
เอ้ย
จริงๆค่ะเจ้าของร้านตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ
เฮ้ยคนดีผีโคม
ที่รัก ทำไมเราไม่ไปหาร้านดีๆนั่งคุยกันหรอครับ
ผมอยากคุยที่นี่แหละ ไม่อยากไปไหนไกล
แต่ผมรู้จักร้านอาหารบรรยากาศดีๆโรแมนติกมากเลยแล้วก็พอเราดินเนอร์เสร็จแล้วเนี่ย วันนี้จะพาที่รักไปที่คลับ แล้วผมจะอยู่กับที่รักทั้งคืนเลย โอเคเปล่า
ชอง คุณก็เป็นซะแบบนี้ เราถึงไปด้วยกันไม่เคยได้เลยไง
อย่าทะเลาะสิที่รักคุยกันดีๆไหนบอกว่าเราจะคุยกันดีๆไง
คุณจะให้ผมคุยกับคนที่เอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของโลกได้ไงอะ มันคุยกันไม่รู้เรื่องหรอกคุณ คุณมาเห็นแก่ตัว คุณมารักแต่ตัวเองอะ
แต่ผมก็รักคุณนะเวีย
แล้วลูกเมียคุณอะ
นั่นมันคนละประเด็นเวีย
มันประเด็นเดียวกันชองอย่าเห็นแก่ตัวเอาแต่ได้แบบนี้
แล้วเวียจะให้ผมทำไงล่ะครับ จะให้ผมหย่ากับเมียแล้วก็เวียถึงจะยอมเหรอครับ
เฮ้ยชอง นี่คุณยังคิดไม่ได้อีกเหรอ
ผมไม่คิดอะไรทั้งนั้น ผมแค่รู้ว่าผมรักเวีย
รักผมตรงไหน
ความรักต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ ความรักคือความรู้สึก ผมรู้สึกว่าผมรักเวียนั่นก็คือรัก เวีย เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหมแบบที่ฝรั่งเศสอ่ะ
ชอง เราไม่ใช่เด็กๆแบบตอนนั้นแล้วนะ คุณยังทำตัวเป็นเด็กๆอยู่เลยอะ
ไม่ว่าไงเวียก็จะไม่กลับมาคืนดีกับผมใช่ไหม เราจะแข่งกันให้ได้ใช่ไหม
ผมว่าผมเจอความรักที่เหมาะกับผมละ ความรักจากคนในร้าน Sweet Day
โอเค ก็ได้ งั้นก็ เตรียมผิดหวังกันได้เลย เพราะว่าผมจะทำครอกคอมบุช ยังจำได้ไหม เมนูที่ทำให้คุณ ตกหลุมรักผม
ไหน เอ้ยเออน่ารัก เมษา ถ่ายด้วยกันมาค่ะอันนี้โอเค มา
น่ากลัวนะเนี่ยไอ้ฆาตกรขนมหวานอะไรเนี่ย
โชคดีนะที่เมษาไม่เป็นอะไรแต่บาดแผลในใจคงอยู่แน่ๆ
คุณปุณครับ คุณปุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ตอนเด็กๆ ผมเคยถูกลักพาตัวเหมือนเมษาครับ
แล้วจับคนร้ายได้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วคุณปุณจำหน้าคนร้ายได้ไหมคะ
นายน้อยครับ ถ้าไม่ไหวพอก่อนก็ได้นะครับ
จริงๆแล้วเมษาก็มีอาการแบบนี้แหละครับ ผมกับครูเอม ก็พยายามช่วยให้เมษากลับมาเป็นปกติครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมษาก็ไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้เลยอะค่ะ นอกจากพี่สาวเขาแล้วก็พิกเลตอะค่ะ
วัยเด็กต้องเป็นวัยที่สดใสครับ และควรที่จะต้องร่าเริง ผมเห็นเมษามายิ้มแบบนี้ ผมเศร้าใจจริงๆนะครับ
กลับสะดึกเลยนะครับเชฟ
นี่ทุกคนรอผมเหรอครับ
เปล่ากูไม่ได้รอ
แล้ว ทำไมยังไม่นอนล่ะครับ
กูแค่คิดว่าเป็นโจรอ่ะกูก็เลยออกมาดู
พี่โถ ไม่เนียนเลยลุง
คุณเวียเป็นอะไรหรือเปล่าครับ มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
อ๋อ ก็ เรื่องที่ร้านเราต้องแข่งกับชองนั่นแหละครับ คือผมว่า
การทำขนมเนี่ย มันเป็นความสุขของมึงใช่ปะ งั้นมึงก็อย่าให้ใครมาทำลายความสุขของมึง ถ้ามึงไม่ได้ทำมันอย่างมีความสุข มันก็มอบความสุขให้กับคนกินไม่ได้หรอก
ใช่แล้วครับเชฟ งั้นเรามาทำขนมแบบมีความสุขกันเถอะครับ
ขนมเนี่ยช่วยสร้างสารมอร์ฟีนด้วยนะครับ
เฮ้ยมันเอนโดฟิน
ผมลืมไปแล้วนะครับเนี่ย ว่าตัวเองชอบทำขนมเพราะอะไร ขอบคุณนะครับที่ช่วยเตือนผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของผมคืออะไร ผมสัญญานะครับว่า ผมจะทำให้คนที่กินขนมของผมเนี่ย มีความสุขให้ได้เลย ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
เมษาเดี๋ยวเมษาเอาไปอันนึงแล้วเดี๋ยวพี่อันนึง แล้วเดี๋ยวเรามาตีกันใครได้5ลูกก่อนคนนั้นชนะ เดี๋ยวเมษาไปยืนตรงนู้นเดี๋ยวพี่จะมายืนตรงนี้โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
เอาไปเลย มา
น่าสงสารเมษานะ
1 2
เจอเรื่องแบบนี้มาคงลำบากแย่เลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าอาการของเมษาก็ดีขึ้นแล้วนะคะ
เนาะได้ยินอย่างนี้ก็เบาใจหน่อย เฮ้ย ถ้าเรื่องแบบนี้เกิดกับครอบครัวเรานะแม่ต้องแย่มากๆแน่เลยอ่ะ
ไม่มีทางหรอกค่ะ เพราะว่าหนูอะจัดการพวกโจรลักพาตัวได้แน่
เก่งจังนะเรา
ก็เก่งเหมือนแม่ไงคะ
พิกเลตมาตีแบดกันปะ
เอาสิ แม่คะไปตีแบดกันนะ
พร้อมนะ1 2 3เริ่ม
เลิกเล่นเราได้ไหมเนี่ย
เล่นเร็ว
นี่แม่ชนะใช่ไหมเนี่ย
นี่อ่อนหนูอ่อนให้เฉยๆหนูอ่อนให้เฉยๆจริงๆหนูตีเก่งมาก
แม่เอาจริงแล้วนะ
1 2 3
ไงหนู
เราเคยเจอกันหรือเปล่าคะ
หนูคุ้นหน้าลุงเหรอ
หนูเคยเห็นลุงอยู่แถวโรงเรียนบ่อยๆ
ลุงเนี่ย ก็แค่อยากจะปกป้องหนูนะ หนูไม่ต้องกลัว
เมษา เมษาอยู่ไหนเมษา
อยู่นี่ค่ะ
คุยกับใคร